ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ช่วงข่าว Roblox เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ครับสัปดาห์ที่เรียกได้ว่าข่าวเนี่ยมีน้อยนะคุณผู้ชม น้อยเช่นเคยครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าอัปเดตครับของตัวระบบหลายอย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็อีเวนต์นะครับมาใหม่นะเช่นเคยคือมีครับทุกสัปดาห์จริงๆคุณผู้ชมผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเพราะว่า ทุกครั้งที่ดูคลิปข่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่าอีเวนต์ใหม่และอีเวนต์มาใหม่อีเวนต์มาใหม่ของฟรีแจกใหม่มากมายนะครับในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งสัปดาห์นี้ครับก็มีเช่นเคยนะพร้อมทั้งกิจกรรมครับดูการ์ตูนมาราธอนคุณผู้ชมจาก Bakugan รายละเอียดนะครับจะเป็นยังไงคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดให้คุณฟังนะคุณผู้ชมนะ มาที่ข่าวแรกก่อนครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของตัว ระบบครับอย่าง Live Animation Creator ที่ผมเนี่ยเคยพูดไปแล้วซึ่งระบบนี้ครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า Animation ครับสามารถใช้ได้นะครับผ่านวิดีโอเนี่ย15 นาที คือฟังดูเนี่ยสั้นนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าฟีเจอร์นี้ครับใช้ดีมากนะครับเพราะว่ามันใช้ในการอัดแอนิเมชันแล้วก็ทำได้ง่ายครับสำหรับคนที่ สนใจนะครับทำแอนิเมชันตัวละครแบบง่ายๆ ท่าเต้นท่าโจมตีท่าพวกนี้ Animation Creator ครับ ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับกับส่วนนี้นะคุณผู้ชมใครสนใจครับไปหาดูได้นะครับคุณผู้ชมนะ มาที่ระบบต่อไปกันบ้างคุณผู้ชมครับระบบต่อไปครับเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่จะมาใหม่นะครับสำหรับคนที่สนใจ ซึ่งเหมาะมากครับกับคนที่เป็นสายฟรีนะครับหรือ หาเพื่อนสายเปย์ครับ เปย์ได้แน่นอนครับกับระบบอย่าง Gift Robux Gift Robux ครับเป็นระบบใหม่ที่ประกาศขึ้นมานะครับผ่านทางตัว Bloxy News ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะปล่อยตอนไหนนะครับแต่ว่าจากข้อมูลครับคือมันเป็นการให้ Robux ครับกับผู้เล่นคนอื่นคุณผู้ชมโดยที่ไม่ต้องพึ่งครับตัว Group Payout คือจากเดิมเนี่ยคุณผู้ชมครับการให้ Robux คนอื่นนะครับต้องใช้ครับผ่านทางตัว Group Payout ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยหลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยชอบกันเพราะว่า ระบบกลุ่มเนี่ยมันต้องรอนานแล้วก็รอเป็นสัปดาห์ครับกว่าจะให้ Robux ได้ซึ่งฟีเจอร์นี้ครับคือไม่ต้องรอครับคุณให้ได้ทันทีนะคุณผู้ชม ให้กับเพื่อนให้กับแฟน ให้กับคนดู giveaway พวกนี้ทำได้นะครับ Gift Robux แต่ว่าฟีเจอร์นี้ยังไม่ทราบว่าระบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจะมีการใส่หน้าต่างหรือเปล่า ใส่การ์ดหรือเปล่าพวกนี้เหมือนบางเกมนะคุณผู้ชมที่ทำแบบพวกเป็น ให้ตังไปในเกมอย่างเงี้ย นะรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ฟีเจอร์นี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอคอยแน่นอนครับสำหรับฟีเจอร์ที่คุณเนี่ยได้ Robux ฟรีได้นะคุณผู้ชมนะ มาที่ข่าวครับอีเวนต์กันบ้างคุณผู้ชมครับอีเวนต์แรกครับไม่มีของฟรีแจกนะแต่ว่าเน้นครับความบันเทิง กับบาคุกันครับ Battle League คุณผู้ชมที่ มีการจัดนะครับกิจกรรมเรียกได้ว่าเป็นมาราธอนนะคุณผู้ชม ดูการ์ตูนบาคุกันครับมาราธอน100 ตอนโอ้โหฟังดูว่าเนี่ยโหดมากนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ออกมาเนี่ยคุณผู้ชมเพิ่งมาเมื่อวันที่6 สิงหาคมนี้เองนะคุณผู้ชมซึ่งกิจกรรมนี้ครับคือการที่คุณเนี่ยสามารถดูนะครับการ์ตูนบาคุกันครับ6 ตอนรวดนะครับใน1สัปดาห์6 ตอนใหม่ต่อสัปดาห์นะคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ100 ตอนคุณผู้ชมใครสนใจครับไปดูกันได้นะครับหรือถ้าคุณเนี่ยไม่อยากดูการ์ตูนครับแต่อยากเล่นเกมครับเกมนี้ก็มีให้นะคุณผู้ชม กับมินิเกมครับ Battle League ที่คุณเนี่ยเล่นได้นะครับโดยการที่ใช้บาคุกันครับต่อสู้กันนะคุณผู้ชมซึ่งต่อสู้ที่เนี้ยมันเป็นต่อสู้แบบ1 ต่อ 1เป็นเหมือนพวกเกมแบบดราก้อนบอลพวกนี้ที่ต่อสู้กันนะคุณผู้ชมนะใครชื่นชอบนะครับ PVP ต่อสู้1 ต่อ 1พวกนี้เกมนี้ครับมีให้นะครับนะสำหรับคนที่สนใจ มีทั้งดูการ์ตูนมีทั้งต่อสู้เกมนี้ครบครับนะบาคุกัน Battle League มาที่อีเวนต์สุดท้ายครับของคลิปนี้นะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของกีฬาบ้างครับกีฬาที่นี้ครับไม่ใช่ฟุตบอลนะครับเหมือนตอนที่แล้ว ไม่ใช่บาสแต่ว่าเป็นกีฬารวมมิตรครับในโรงเรียนคุณผู้ชมครับนั่นคือกิจกรรมของ School of Sport โดย Dick Sport Good จริงๆชื่อไม่น่าอ่านนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าชื่อ Dick เนี่ยมันเป็นชื่อที่ ก็นะหลายคนทราบดีว่ามันเป็นชื่อยังไงนะครับซึ่งอีเวนต์นี้ครับมีการแจกของฟรีนะครับตัวของกระเป๋าแล้วก็ตัวหมวกนะครับคุณผู้ชม โดยใน map ครับจะมีการจัดนะครับเป็น obby เป็นมินิเกมต่างๆเก็บคะแนนครับขึ้น leaderboard ตามสไตล์เกมแนวแบบประจนภัยนะคุณผู้ชมครับ ของฟรีมีแจกตามสไตล์ของอีเวนต์พวกนี้นะคุณผู้ชมนะหลายคนที่สนใจครับเล่นกันได้นะครับกับ map ของ School of Sport นะคุณผู้ชมโดย Dick นะครับ ไม่น่าอ่านอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ และนี่ก็คือทั้งหมดครับกับข่าว Roblox สัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าโห อีเวนต์มาใหม่ ดูคอนเสิร์ตไม่มีแล้วครับเป็นดูบาคุกันแทนแล้วก็ กิจกรรมนะครับไอเทมแจกฟรีคือพูดถึงอีเวนต์เนี่ยคุณผู้ชมครับคือก็มีเยอะนะตลอดนะคุณผู้ชมจริงๆจากที่เขาประกาศมานะครับ เขาบอกเขาว่าเป็นร้อยนะครับที่จะมาคือผู้เล่นหลายคนเนี่ยไม่ต้องกลัวครับของง้างของหมดเพราะอีเวนต์ครับ Roblox ยัดเข้าป่าตลอดคุณผู้ชม คือใส่ฟรีสบายแน่นอนครับงานนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยคือเรื่องของ Gift Robux อันเนี้ยผมเชื่อหลายคนน่าจะรอคอยกันเยอะโดยเฉพาะครับกับคนที่เป็น Giveaway นะไม่มั่นใจว่าฟีเจอร์เนี้ยเป็นฟีเจอร์ที่มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี้ยที่ผมได้มาตอนนี้คือมันน้อยมากนะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนครับที่ทำยูทูบเบอร์พวกแบบว่า Giveaway พวกเนี้ย ช่องวีน็อกเกอร์อย่างเงี้ยน่าจะรอคอยอยู่ นะครับรวมถึงตัวระบบ ตัวแอนิเมชันอันเนี้ยหลายคนน่าสนใจเนาะกับการทำแอนิเมชันเต้นพวกนี้ภายในเกมนะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็ประกาศมานะต่อเนื่องมานะคุณผู้ชม Roblox ก็มีข่าวดีนะเอาจริงๆแต่ว่าหลายคนน่าจะไม่ค่อยสังเกตกันเท่าไหร่นะครับกับฟีเจอร์ที่อยู่ส่วนของสตูดิโอซึ่งผมไม่ได้พูดเยอะนะครับแต่เรื่องของที่มันสัมผัสได้ก็พวกRobux Gift พวกนี้นะคุณผู้ชม รอดูครับว่าฟีเจอร์ต่างๆที่จะเพิ่มมาในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึง Robux Gift รวมถึงแอนิเมชัน คนใช้ก็จะเป็นอย่างไรรอดูนะครับคุณผู้ชมนะรวมถึงอีเวนต์นะครับที่มาต่อเนื่องคุณผู้ชมไม่ต้องพักเลยครับคอนเสิร์ต กิจกรรม limited พวกนี้เต็มที่นะคุณผู้ชมนะ Roblox นะครับ สำหรับข่าวสารใดนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็ขอนะครับจบเพียงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ